สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำไล่ภูไทตอนที่ห้านะครับก็ห่างหายไปนานนะครับพอดีมีบุญบ้านนะครับเห็นหลายอย่าง อ่ามาเข้ามาทบทวนตอนที่สี่กันนะครับ ก็ไปตอนที่ห้าครับตอนที่สี่ครับ อ่าที่ประมาณนี้นะครับตอนที่สี่ครับ อ่าตอนที่ห้าครับบัดนี้ ตอนที่ห้าครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ามาเอาโน้ตกันครับ ตอนที่ห้านะครับผมมีโน้ตให้ไปนำนะครับอ่าในกลุ่มเรียนพิณนะครับ งานนี้เดียวกับอาจารย์ยุทธกับกับกลุ่มอ่ามือพิณพันน้ำนมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ามาเบิ้งครับเรียนยังไง ตัวแรกครับโดลาตินโดลาตินนะครับเป็นตัวตัวโดตรงนี้นะครับเส้นหนึ่ง สะบัดปิก ดีดลงนะครับ ดีดลงแล้วก็ดีดขึ้นแล้วก็ดีดลงครับเป็นโด ลาตึนนะครับดึงสายออกตึนนะครับสองเทีย โดลาตึนโดลาตึนนะครับเดี๋ยวในถึงนะครับ มาเนี่ยครับ อ่าให้ได้นะครับสะบัดปีกคันเท่าดีธรรมดาที่บ่ได้นะครับคันเท่าดีเป็น นี่เป็นเสียงสี่นะครับจะเป็น ดีดเร็วนะครับต่อไปเรมีซอนมีต่อกัน อ่าครับ อ่าครับต่อไปครับบรรทัดต่อไป ลาซอนฟามีเรมีซอนลา อ่านะครับเบิ่งมือนะครับ ลาซอนฟามีเรมีซอนลานะครับ ลาซอนฟามีเรมีซอนลา ต่อกันครับ โดโดลาตึนโดลาตึนเรมีซอนมีลาซอนฟามีเรมีซอนลา หนึ่งครับโดลาตึนโดลาตึนเรมีซอนมีลาซอนฟามีเรมีซอนลาอ่า ต่อไปครับมีเรโดลาโดซอนลาครับ อันนี้ผ่านผ่านคลิปที่หนึ่งที่สองเราน่าจะได้ครับ ต่อไปครับซอนมีเลโดลาโดซอนลาอ่านี่ครับ เป็นมีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาโดซอนลานะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับ โดลาตึนโดลาตึนนะครับ เลมีซอนมี ลาซอนฟามี เลมีซอนลา มีเลโดลาโดซอนลา ซอนมีเลโดลาโดซอนลา อ่าครับ อ้าว ทีนี้ครับเดี๋ยวต่อไปเลยบ่ได้อ่านโน้ตบัดนี้ อ่าประมาณนี้นะครับมาจากคลิปที่ สี่มหานะครับ อ่าคลิปที่สี่คลิปที่ห้าครับ อ่าประมาณนี้นะครับบ่ยากนะครับฝากไว้ฝึกกันโดยเฉพาะ กลุ่มมือพิณฟันน้ำนมนะครับเดี๋ยวนี้เรียนมาผ่านจากคนหลังจากสอบผ่านแล้วลืมกันเบิดนะครับ ครับผมประมาณนี้เดี๋ยวฝากไว้ฝึกกันครับ